น้ำตาไหลพี่น้องนะคะเป็นจังใดแน่ผู้ใดได้เบิ่งแล้วนะคะสำหรับคลิปของทางด้านอ่าพ่อกานต์ชัยว่ากันว่าเพิ่นได้มีการเฮ็ดคลิปออกมาให้เฮาได้รับชมรับฟังกันในมื้อคืนนี้พี่น้องคลิปคลิปนี้ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนถึงกับน้ำตาไหลเป็นหยังคือต้องน้ำตาไหลแบบตีพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่ากันว่าเฮาก็สิรู้ว่าน้องนี่สิเป็นคนที่แบบว่ามักซอยเหลือคนนะคะบ่ว่าสิเป็นคนที่ว่ามาขอทานหรือว่าสิเป็นทางด้านคุณย่าเองก็ดีนะคะน้องนี่สิมักเข้าไปช่วยเหลืออยู่สู่หม่องสู่บ่อนบ่ว่าสิพ่ออยู่หน้าเซเว่นเองก็ดีนะคะหรือว่าสิเป็นอยู่อ่าในตลาดก็ดีพี่น้องนะว่ากันว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่น้องสิรู้จักไปซอย โดยที่บ่ต้องคิดอีหยังสักอย่างพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับคลิปมื้อคืนนี้เฮ็ดให้หลายๆคนถึงกับน้ำตาไหลเป็นหยังว่าติค่ะสำหรับทางด้านคุณยายท่านหนึ่งพี่น้องนะคะวัยเก้าสิบสี่ ปี เพื่อได้มีการไปเบิงหมอรอหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะอยู่จังหวัดชัยภูมิ ว่ากันมามีตั้งแต่ผู้เฒ่าพี่น้องนะคะแล้วก็เพิ่นพากันไปปูสาดล่อตั้งแต่เวทีบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะคะทางด้านศิลปินหมอรองหมอรำเพิ่นบ่ทันได้พร้อมพุ่นละไปพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านอ่าช่วงที่ว่ากำลังสิเช็คซาวด์นะคะก็มีทางด้านคุณยายวัยเก้าสิบสี่ ปีนะคะเพิ่นนี่ล่ะก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวัยเก้าสิบสี่ ปีได้พี่น้องนะคะติดตามหมอร้องหมอรำว่ากันว่าช่วงนี้นี่เขาก็สิรู้ว่าสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องค่ะเพิ่นก็อายุขนาดนี้แล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปไสนะคะส่วนมากเพิ่นก็สิมีตั้งแต่หลานที่ว่าเปิดคลิปให้คุณยายเบิ่งล่ะพี่น้องนะคะก็นี่ล่ะสำหรับคุณยายท่านนี้ก็คิดว่าเพิ่นก็น่าสิมีทางด้านทางด้านหลานลาวที่ว่าเปิดคลิปให้เบิ่งเปิดคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปิดคลิปหมอร้องหมอรำศิลปินท่านนั้นท่านนี้นะคะแต่ว่า สำหรับคุณยายท่านนี้นะคะ ลาวนี่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือว่าเห็นทีแรกนี่ ติดใจเลยค่ะถืกชะตาเลยสำหรับเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องค่ะแล้วก็นี่ละติดตามน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีการชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งว่าน้องน่ารักว่าน้องเสียงดีว่าน้องจังสันจังสีพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิคือจังว่าน่าสิมีหลานเปิดคลิปให้เบิ่งนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเด้อนี่นะคะเพิ่นก็เลยได้นะได้มีการเบิ่งแล้วก็คือจังว่าหลงรักเด็กน้อยคนนี้เพราะตั้งแต่ได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเป็นจังสันสีแล้วก็เลยนี่ล่ะอยากสิเดินทางมาเบิ่งหมอร้องหมอรำว่ากันว่ายายวัยเพียงอ่าคุณยายวัยเก้าสิบสี่ปีพี่น้องค่ะหายากอยู่พี่น้องคนเฒ่าขนาดนี้แล้วก็สิมานั่งเบิ่งหมอร้องหมอรำว่ากันว่าสำหรับเครื่องเสียงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่อุ้ยพี่น้องนะคะคันผู้ใดไปนั่งอยู่อ่าข้างซ้ายนะคะติดกับหมอรำว่ากันว่าหัวใจวายได้เลยนะคะสำหรับนี่ล่ะแล้วก็ต้องงึดนะคะเป็นตางึดคุณยายอยู่พี่น้องนะคะก็อายุป่านนี้แล้วแต่ว่าก็มาเบิ่งหมอร้องหมอรำย้อนว่าอยากจะเจออุ๋งอิ๋งอยากสิเห็นอุ๋งอิ๋งเพราะตั้งแต่คุณพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิน่าออกไป ออกไปถ่ายบริเวณออกไปถ่ายบรรยากาศภายนอกนะคะออกไปถ่ายว่าผู้ใดมาแน่นะคะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี มาเบิ่งหลายปานใดเพิ่นก็สิออกไปถ่ายนะคะแล้วก็สิมีนี่ล่ะ ก็คิดว่าทางนั้นคุณยายนี่เพิ่นก็สิไปอ่าบอกทางนั้นคุณพ่อกานต์ชัยนะคะว่า อยากสิพ้ออุ๋งอิ๋งอยากสิเห็นอุ๋งอิ๋งบัดนี้คุณพ่อกานต์ชัยก็เลยเลยนะได้ไปถามน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้มีการถามน้องนำเด้ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าอันสิบอกว่าอันคุณยายอยากพ้อให้ไปหาด่วนบ่แม่นจั่งซี้พี่น้องนะคะทางท่านคุณพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ได้มีการสอบถามนะคะว่าอุ๋งอิ๋งว่างบ่อุ๋งอิ๋งว่างไหมนะคะอยากอ่าคุณยายอยากจะเจอประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะคะก็นี่ล่ะแต่น้องอุ๋งอิ๋งนี่เพชรแพงเพชรแพงน้องบ่ต้องคิดอิหยังมากมายน้องบ่คิดหยังจักอย่างพี่น้องนะคะคือว่าพ้องแต่น้องน้องได้ยินว่ามีคุณยายวัยเก้าสิบสี่ปี อยากสิพ้อแล้วก็ตอนนี้ไปนั่งรออยู่หน้าเวทีแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะบ่ต้องคิดหยังจักอย่างน้องมุ่งหน้าตรงไปหน้าเวทีเลยนะคะแล้วก็เข้าไปโผเข้ากอดทางด้านคุณยายวัยเก้าสิบสี่ปีว่ากันมาอุ้ยคุณยายนี่ก็คือสิตาดีนะคะคือสิตาดีแฮงนะคะเพราะตั้งแต่เห็นอุ๋งอิ๋งเท่านั้นล่ะพี่น้องยิ้มใส่เลยยิ้มให้เลยนะคะแล้วก็นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งก็ได้เข้าโอบกอดโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรนะคะห่าลางคนพี่น้องนะคะห่าลางคนอ่าคันว่าเป็นคนแปลกหน้าจั่งซี้แม่นพี่น้องนะคะช่วงนี้ก็ว่ากันว่าโรคระบาดก็ยังบ่ทันได้เบิดไปหลายบ่ทันได้เบิดไปคักเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่านี่ล่ะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพ้องแต่น้องอ่าได้เห็นคุณยายแล้วน้องก็เข้าโผกอดโดยที่บ่คิดอ่ารังเกียจหรือว่าบ่คิดหยังจักอย่างพี่น้องค่ะคือว่าตั้งใจอยากสิเข้าไปกอดเข้าไปให้กำลังใจคุณยายนะคะแล้วก็คุณยายนี่ก็ได้มีการให้กำลังใจทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งคือกันนะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะเป็นภาพบรรยากาศที่พ้องแต่หลายๆคนได้เห็นแล้วก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันพี่น้องนะคะว่าน้ำตาไหลนะพี่น้องเนาะนะคะเป็นภาพที่หลายๆคนก็สิเห็นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะดูต่อดูแล้วบ่ว่าน้องสิไปพ้อกับคุณยายนะคะอยู่ตามตลาดนัดตามข้างทางหรือว่าสิพ้อผู้ใดก็ตามที่อยู่หน้าเซเว่นที่ว่ากันว่าเป็นคนที่บ่มีบ้านอยู่นะคะหรือว่าสิเป็นคนที่ว่าเร่ร่อนนะคะน้องก็นี่ล่ะได้ไปซื้อน้ำซื้อข้าวซื้อของมาให้เพิ่นโดยที่บ่ต้องคิดหยังจักอย่างนะคะบ่หนำซ้ำแถมเงินให้ด้วยซ้ำพี่น้องค่ะนี่ล่ะถือว่าน้องเป็นคนที่จิตใจเมตตาแล้วก็น้องก็เป็นคนที่ใจบุญแฮงพี่น้องนะคะน้องเป็นคนที่แบบว่า เวลาสิอยากซอยผู้ใดเห็นผู้ใดลำบากน้องบ่ต้องคิดหยังจักอย่างน้องบ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้องนะคะน้องพร้อมที่สิยื่นมือเข้าไปช่วยพี่น้องนะคะก็นี่ล่ะก็ดีใจนำทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ว่าติดตามคนบ่ผิดติดตามน้องอุ๋งอิ๋งฮักน้องบ่ผิดฮักน้องแล้วก็นี่ล่ะติดตามคนไม่ผิดจริงๆนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เงินหรือว่าทิปหรือว่ามาลัยที่ได้เอาให้น้องอุ๋งอิ๋งแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่ก็ดีใจเพราะว่าเป็นหยังว่าตีน้องรู้จักแบ่งปันน้องรู้จักทำบุญอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้องนะคะแล้วคนก็ว่านี่ล่ะน้องคือนางฟ้ามาโปรดจริงๆนะคะน้องก็สิมักซอยเหลือผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นว่าอันเห็นกล้องแล้วน้องอยากสิอยากซอยได้พี่น้องท่านหลังกล้องน้องก็มีการช่วยเหลือเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าทางนั้นพ่อเอกนะคะหรือว่าสิเป็นทางนั้นเรายูทูบเบอร์นะคะนี่ล่ะพ้องแต่ได้เห็นแล้วก็เลยอยากสิมอบความน่ารักเอาภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งรู้จักแบ่งปันรู้จักเมตตา ถ่ายคลิปเป็นคลิปออกมาให้เฮาได้รับชมรับฟังกันนะพี่น้องนะคะพ้องแต่หลายๆคนได้เห็นภาพนี้แบบนี้แล้วก็ ถึงกับว่าน้ำตาไหลนะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้เป็นไดสำหรับการแสดงนะคะในมื้อคืนนี้ก็ผ่านไปโดยดีพี่น้องนะคะโอ้ยบรรยากาศก็สุดฮอดสุดยอดอีหลีพี่น้องนะคะ คนก็มาหลายคือเก่านะคะแล้วก็ส่วนมากก็สิมีแต่ผู้เฒ่าคือจังว่านั่นล่ะพี่น้องนะคะมีตั้งแต่ผู้เฒ่าอีหลีนะคะก็แล้วก็นี่ล่ะดีใจนำทางด้านอ่าหมอลำสาวน้อยเพชรแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะที่ว่าบ่ไปบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสก็มีคนฮักคนหอมคนเข้ามาเบิ่งคนเข้ามาแยงหลายขนาดนี้พี่น้องนะคะเป็นตาเงือดอยู่เด้พี่น้องนะคะสาวน้อยเพชรแพงนี่ไปทำการแสดงอยู่ไสนี่โอ้ยบ่ธรรมดาสุดฮอตสุดปังอีหลีนะคะบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสล่ะอ่าอยู่ภาคใต้นะคะหรือว่าสิอยู่ภาคกลางหรือว่าสิอยู่ภาคเหนือว่ากันว่า ทุกภาคตอนนี้นี่รู้จักหมอลำกันหมดแล้วแล้วผู้ใดที่บ่รู้จักหมอลำว่ากันว่าเชยวัดสันๆก็ได้ไปพี่น้องนะคะนี่ล่ะพ้องแต่หลายๆคนถ้าสมมุติว่า ผู้ที่ว่ากำลังเครียดๆผู้ที่ว่ากำลังเครียดกับงานนี่พ้องแต่ได้มาเบิ่งหมอลำนะคะก็นี่ล่ะก็มีความสุขก็คลายเครียดวางซั่นก็ได้ไปพี่น้องนะคะนี่ล่ะได้มาม่วนนะคะได้มาม่วนนำหมอร้องหมอรำว่ากันว่าผู้ใดที่รู้จักหมอรำมีแต่สีสันชีวิตมีแต่สีสันชีวิตมีแต่ความม่วนความซื่นนะคะคำว่าหมอลำเข้ามาเป็นสีสันให้กับประเทศไทยให้กับ หลายๆคนได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่นี่ล่ะถือว่าเป็นวัฒนธรรมอีกอันนึงนะคะคำว่าหมอลำพี่น้องนะคะก็นี่ล่ะช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่ดีงามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ